ก็ทักทายสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ก็มาพบเจอกันใน คลิป 2 ตัวล่าง แบบปักหลักสำหรับชุดหลัก10ของเราก็ได้ลงไปให้กับเพื่อนๆได้ดูกันแล้ว ก็จะได้อยู่ตาม ที่ลงไปนี้นะครับ ก็คือหลัก10แบบ ปักหลักของเรา ก็คือชุดนี้สถิติก็ ถือว่าเดินเข้ามาดีนะเพื่อนๆ เข้าตรงที่เลข3ส่วนวันนี้ก็ได้4 5 6 7 8ทีนี้เราจะมาดูไอ้ หลักหน่วยของเรากัน ก่อนที่จะไปดูแนวทางเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพราะว่าทุกๆแนวทางเป็นแค่การคำนวณสถิติย้อนหลังความน่าที่จะเป็นเท่านั้น จะออกหรือไม่เราเองก็ไม่การันตีได้นะครับ เพราะว่าเราก็ทำไปตามสูตรนะครับเพื่อนๆก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆเองนะครับ มาดูชุดหลักหน่วยของเรากันก็คือ งวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า มันตัวเลขของเรามันค่อนข้างที่จะเยอะนะสำหรับชุดไอ้หลักหน่วยของเราชุดนี้สถิติก็เดินเข้ามายาวพอสมควร ก็ งวดที่ผ่านมา ก็มาเข้าอยู่ที่เลข6นะเพื่อน ก็คือชุดนี้ เข้าที่เลข6ส่วนงวดนี้เราก็ได้คำนวณมาแล้วให้กับเพื่อนๆแล้วก็คือจะได้ที่ 9 0 1 2 3 4 5 ไม่รู้ว่า ไอตัวไหนจะมา เพราะว่าไอสูตรคู่คี่ของเรานั้น ก็ ชุดหลัก10ของเราเราไปเน้นอยู่ที่เลขคี่เพราะว่า ชุดไอ้คู่คี่ของเราชุดหลัก10ของเรางวดที่แล้วได้3ก็ มาที่เลขคี่อยู่นะงวดนี้ได้เลขคี่ไป แล้วก็ ไอ้ หลักส่วนหลัก คู่คี่แบบหลักหน่วยของเรานั้นก็หลุดไป เรา ก็เลยลองคำนวณดูในงวด ที่จะมาถึงก็คือจะได้เลขคี่ไม่รู้ว่า จะหลุดหรือจะผ่านนะเพื่อนๆสำหรับไอ้ชุดคู่คี่หลักหน่วยของเรา ดังนั้นแล้ว ชุดแบบปักหลักของเรา ชุดแบบปักหลักของเราก็คือ หลักหน่วย ก็จะได้อยู่ที่9 0 1 9 0 1 2 3 4 5 นั้นเพื่อน 9 0 1 2 3 4 5 ก็คือชุดนี้ถ้าเกิดว่าเราจะลอง ไป วัดใจดูกับสูตร คู่คี่ของเรา ลองดูอีกสักงวดนะครับก็คือมันจะเป็นเลขคี่เพราะว่าสถิติเขาเคยหลุดมาเขาก็ไม่เคยหลุดซ้ำนะเพื่อน ดังนั้นแล้วงวดนี้เราจะลองเอาเป็นเลขคี่ดูเพื่อที่จะตัดให้มันเหลือน้อยชุด ลงมากกว่านี้ถ้าเกิดว่าเป็นเลขคี่ก็จะได้อยู่ที่ 1 2 3 4 ก็จะได้อยู่ที่ 4 ตัวสำหรับเลขคี่ของเรา ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราจะมาเป็นประกบแบบปักหลัก ก็จะได้อยู่ที่ 8 ชุดตรง สำหรับชุดนี้นะเพื่อน ก็คือ จะได้อยู่ที่ 59 51 5 3 5 5 แล้วก็7 9 7 1 7 3 แล้วก็ 7 5 ก็จะได้อยู่ตามนี้ทีนี้เราจะมาตัดกับชุดที่เราลงไป ที่ว่ามีก็คือ ชุดที่ว่ามาชนกัน ชุด59นะเพื่อน59มาชนกันแบบปักหลัก ชุดนี้ ก็คือชุด59ชุดนี้แล้วก็51ไม่มี53ชุดนี้55 55 79ไม่มี71ไม่มี73ก็คือชุดนี้73แล้วก็75ก็จะเป็นอยู่ที่1 2 3 4คู่ชุดสำหรับ ไอชุดล่างของเราดังนั้นแล้วคลิปนี้ผมก็คิดว่า คงจะเป็นชุดสรุปสำหรับชุดล่างก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับชุดนี้เพราะว่า เราก็ได้ลงชุดแบบปักหลักชุดแต้มชุดอะไรเราก็ได้ลงไปหมดแล้ว แล้วก็พวกตัวเด่นเป็นบางสูตรที่เรายังไม่ได้ลงเพราะว่าชุดบนเราก็ยังไม่ได้ลงเลยเดี๋ยวคลิปหน้าดีกว่าผมจะลงเป็นชุด2ตัวบนให้แล้วก็ทยอยลงสูตรที่ว่าเข้าในงวดที่แล้วให้กับเพื่อนๆดังนั้นแล้วเพื่อนๆก็เอาไปพิจารณาดูนะครับสำหรับชุด ไอ้2ตัวล่างแบบตรงๆของเรา ที่ว่า เน้นๆหน่อยก็จะมีอยู่แค่4คู่ชุดนะเพื่อนๆก็คือ ชุดนี้อ่ะ เน้นไป4คู่ชุด สำหรับชุด2ตัวล่างเพราะว่ามันก็มาชนกับชุดนี้ของเราอยู่แล้ว <coughs> ก็ไปอยู่ที่ ไอ้59 55 73 75ก็เอาแบบ เน้นตรงไปก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆไอ้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพามาดู คู่ชุดเดี๋ยวผมจะจับเป็นคู่ชุดนี้ให้แต่งวดนี้ชุดบนของเรานั้น รู้สึกว่าจะ มีประมาณ10กว่าคู่12คู่นะเพื่อนเดี๋ยวผมจะมาคัดให้เหมือนกับชุดนี้อีกทีนึงเอายังไงเพื่อนๆก็รอติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันเดี๋ยวผมจะลงเป็นชุด2ตัว ไอ้บนให้กับเพื่อนๆเพราะว่างวดที่แล้วเราก็ได้ตัวอยู่นั่นเพื่อนสำหรับชุด2ตัวบนของเรา งวดนี้จะได้ตัวไหนนั้นก็อย่าลืมรอติดตามนะส่วนคลิปนี้ก็ เอาชุดหลักหน่วยมาฝากกับเพื่อนๆ ก็คือ ชุดหลักหน่วยของเราก็คือชุดนี้ ก็สถิติก็ เดินมายังไม่มีหลุดเลยนะเพื่อนๆสำหรับชุดนี้ชุดหลักหน่วยของเราวันนี้เพื่อนๆก็ลองเอาไปตัดเอาไปคัดกับสูตรของเพื่อนๆเองที่มีอยู่แล้วก็อาจารย์ท่านไหนที่เพื่อนๆติดตามก็ลองเอาไปตัดเอาไปคัดดู เผื่อว่าจะไปชนตัวเด่นตัวอะไรกับเขาเอายังไงก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเพื่อนๆเดี๋ยวเราค่อยไปพบเจอกันในคู่ชุด2ตัวบนอีกทีนึงส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวพบเจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ